ครับผมพี่ๆช่วงที่เขากำลังเก็บของอยู่เรามาแกะกล่องกันดีกว่าครับ มาดูกัน
มาหนักมารัวมาหนักมารัว
มาดูกันมาดูกันแกะตรงนี้นะเอาแบบเถื่อนๆนี่แหละลงมา
อุ้ยหนัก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 
กล่องแรกนะครับกล่องแรกได้มาจาก พี่พศกับพี่ก้อยนะครับผมพี่พศกับพี่ก้อยก็คือคนที่ไปแวะไปหาเราวันนั้นแหละนะ ที่วัด
ประชานาถ
อะไรนะ
ประชานาถ
ที่วัดประชานาถ เฮ้ยพูดถึงวัดประชานาถมีข่าวดีจะบอก เจ้าภาพจองต่ออีกแล้ว <laughs> จองกฐินข้ามปี
จองข้ามปี
คืองานที่วัดประชานาถเขาก็จองข้ามปีนะแล้วก็เขาโทรมาเมื่อวานนะครับบอกว่าจองขอจองไว้เลย6 พฤศจิกา65แต่ว่าเขาเป็นเจ้าภาพวัดใหม่นะครับวัดที่ถัดไปวัดกลางบางแก้วนะครับผมเตรียมตัวเจอกันได้วัดกลางบางแก้ว
อ๋อวัดแบบนี้ไม่วัดกลาง
วัดที่เราผ่านวัดที่ใหญ่นั่นนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมเป็นกลองเป็นกลองยังงาน
เฮ้ยอ๋อนี่ที่เขาถ่ายวันนั้นไง
มีครบทุกคนเลยครับเนี่ย
เฮ้ยจริงป่ะ
โอ้ที่เขาถ่ายครับ
รูปแรกรูปแรก
โอ้ย
รูปแรกโอ้โหของพีครับผม
หลับตาอยู่เลย
พีรับไปพีรับไป
ขอบคุณครับพี่โพสพี่แก้วขอบคุณครับ
พี่พศพี่ก้อย
อ๋อพี่ก้อย
เฮ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อย
รูปต่อไป
น้องแก้มบุ๋ม
โอ้โหสวยจริง
น้องแก้มบุ๋มมารับครับ
สวยจริงแก้มบุ๋มรับครับแก้มบุ๋ม
อุ้ยหน้าชัดหลังเบอร์ด้วยครับ
หน้าชัดหลังเบอร์
หลับตาที่นึง
กล้องเขาแพงกล้องเขาแพง
ครับเอาไป
ไปทำหน้าบึ้งอยู่เลย
โอ้ต่อโอ้ต่ออันนี้ ปีเตอร์
ปีเตอร์ครับผม
ปีเตอร์รับ
โอ้
ไปไหนเนี่ยเทียบตัวจริงกับในรูปดิ
ปลอมไหมเนี่ย
เอ้ยตัวเทียบตัวจริงกับในรูปนี้
ปลอมโอ้โห
โอ้โห ตัวจริงขี้เหร่กว่าในรูปอีก
ไอ้นี่โดนบังเฟรมกองผมไปครึ่งนึงแล้ว
พี่ก้างครับผมพี่ก้าง
พี่โดนบังอ่ะ
ไม่จริงๆเขาตั้งใจถ่ายกองมา
อ๋อติดพี่ก้าง
พี่ก้างมันติดมาพอดี
รูปนี้โคตรหล่อ
พี่ก้างรับไป
ไหน
เอาใครต่อพี่โอ
พี่ตะวันครับหล่อมากครับรูปนี้
เย้
พี่ตะวันครับพี่ตะวัน
พี่ตะวันอยู่
ตะวันเฮตะวันเฮฝากให้หญิงเฮไปก่อน
ฝากให้
หนูว่าเวลาหนูถ่ายรูปพี่อะ
อ้าวนี่ไงพอดีเลยเปิดมา
เฮ้ยหญิงครับผม
เฮ้ยทรงผมสวยอะทรงเนี้ย
โอ้แต่เสื้อโดนมากเลยเสื้อตัวนี้ เสื้อตัวนี้โคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยโอ้โห สื่อถึงว่าเขาพยายามตั้งใจเป่าอย่างมาก
ครับผม
อุ้ย
แก้มป่องเลยครับผม
พาร์ทเอาพาร์ท
แต่ไม่มีเสียงครับผม หน้าแดงแรงไม่ออกครับ
ขอบคุณครับ
บักพัดครับผม รูปต่อไปของใครของใคร
โอ้พี่โอครับพี่โอ
โอ้ครับผมโอ้โห
ไปรัวละรัวละรัว
ยังรอเลย
น้องออมอุ้ย
โอ้โห
มีเสน่ห์มากเลยรูปนี้ เฮ้ยออมเฮ้ยไม่ธรรมดาไม่
ทำไมสวยอยู่คนเดียววะ
ไม่ธรรมดา
ทำไมสวยอยู่คนเดียว
เทียบ
เทียบ
ขอหน้าแบบในรูปด้วย
เอาหน้ามาเทียบ
ทำไงอ่ะ
หันข้าง
โอ้ในรูปสวยกว่าป่ะ โอ้ไป
น้องจิ๋ว
น้องจิ๋วครับผม
น้องจิ๋วผมค่ะ พี่ช้างครับพี่ช้าง
พี่ช้างครับ
เอาไปครับพี่ช้าง ครับ
ขอบคุณพี่ก้อยพี่พศนะครับ
พี่ตองพี่ตอง
โหพี่ตองก็สวยว่ะพี่ตองแม่ง
พี่ตองอยู่ไหนเอาไปก่อนเอาโอ้ไป
ดูสง่ามากเลย
อันนี้ใคร
ตองมารับเร็ว
อุ้ยตากล้องยังมีตากล้องนะครับ
โอ้โหตากล้องยังมีแก้มเกตครับผม
แกมเกต จะไปพลาดได้ไงล่ะ
โอ้โหนี่
อะไรครับ
ไอตัวเด่นประจำวงเลยครับพี่แอมครับ
โอ้
โอ้ตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไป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 
พี่แอมรับพี่แอม้
โอ
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดจริง
<laughs> อะไรได้ข่าวว่าคนนี้เขาไปตั้งวงใหม่แล้ววงอะไรนะวงอะไรนะ แอมแบน
ที่มีการยัดตังผมหลังกล้องด้วย
เอ้ยจริงป่ะ
โอ้มาตีให้พี่นะ
ยัดตังหลังก็
จะตั้งหลังกล้อง
เขาเอาแบ่งจากคุณหมูไป7 คนไปตั้งวงแอมแบน <laughs> อ้าวใคร
ผักหวานครับผักหวาน
ผักหวานครับผมเขาถ่ายรูปเป็นศิลป์มากเลย
ครับ ผักหวานนะ
โค้ดอัพสวยมาก
อันนี้ใครเนี่ยอุ้ยนี่สวยสุดแล้วมั้งเนี่ย
ผักหวานใช่
อันนี้สวยสุดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
นางเอกมาเอารูปเร็วนางเอก
หน้าเต็มเฟรมเลย
เอารูปพี่
เต็มเฟรมอ่ะ
เอาผักหวานก่อนผักหวานก่อนผักหวานไป
ผักหวาน
ผักหวาน
เจ๊
เอาหน้าเต็มเฟรมเลยคนนี้ เจลลี่ครับผมเจลลี่
อ่ะ
เน้นๆเขาเน้นๆคนนี้เน้นๆเห็นไหมบอกแล้วสิริมาช่วงนี้สิริมา
นี่อะไรไหม
เอาพี่เพลงครับ
พี่เพลงครับผมพี่เพลง เฟี้ยงทิ้งไป
อันนี้คืออะไรอ่ะน่าจะเอามากั้นเฉยๆ
โอ้ยอันนี้ยางปาด
อ๋อ
บล็อกสกรีน นี่คือยางปาดบล็อกสกรีนของแท้เนี่ย
ที่แบบโรงงานใช้เลยไหมครับ
นี่ ใช่ที่เขาใช้ในการปาดนั่นแหละ
อ๋อติดมาด้วย
ของเราอะใช้เกียง
ใช้เกียง เฮ้ยนี่เป็นรูปหรือเปล่า
มีอีก
อ้าว
นี่ลองมาเฉย พี่พศกับพี่ก้อยมีอีกนะครับ
กล่องอะไรนะกล่องปืน
แสดงว่าพี่พศเล่นปืนนะเนี่ย
ส่งปืนมาให้เฮ้ยกระบองเพชร
น้องบองของใครน้องบองอ่ะ
น้องพาร์ท
น้องบองของพัดครับผม
เอาบ้องไปเฮ้ยบอง
เอาบ้องไปบ้องอ่ะบ้องบ้องไป
อันนี้ตัวเด่นประจำวง
ใครครับใครครับ
ต้องแกะ ก่อนต้องแกะก่อน
ต้องแก่ครับอันนี้ลุ้นเลยครับลุ้นเลยอันนี้
แกะก่อน อุ้ยปาดลูก
เฮ้ยไปปาดกระจกเขาไม่ได้นะ
กรอบใหญ่กว่าเพื่อนเลยเนี่ย
โอ
ไม่น่าจะรู้นะว่าใครอ่ะ
้ย เอาน้ำพร้อมกันครับ
ใครยังไม่
5 4 3 2
โอ้
โอ้ยจะถ่ายดีๆก็ไม่เอาเนาะพี่พศ
แบบเรียกสักหน่อย
เหมือนไปถ่ายอะไรถ่ายตามที่ท่องเที่ยวอ่ะ
ครับ
<laughs> โอเคสวยงามนะครับผมขอบคุณครับ มีอะไรอีก
อันนี้เหมือนเป็นหนังสือครับ
รอ
เฮ้ยจะบอกว่า เฮ้ยที่เขาถ่ายมาแน่เลยนั่นไง
โอ้ เอ้ยแล้วเข้าไปอัดอะไรเร็วเถอะว่าเพิ่งจะผ่านไปอาทิตย์เดียวเอง
ผมอยากได้รูปอ่ะ
ถ้าเป็นครูเนี่ยดองเป็นเดือนอ่ะ
อยากได้รูปมากเลยครับตอนนี้
อยากได้รูป ถ้าเป็นครูเนี่ยไม่ได้เห็นง่ายๆดอกรูปอ่ะ
โอ้ดีเลยครับ
เก็บไว้เป็นอัลบั้ม
ใครอยากดูก็สลับกัน
โอเคต่อไปเดี๋ยวแบตกล้องหมดต่อไปเป็นของพี่น้อยยโสธรนะครับผม
มีกล่องที่หนึ่งก่อนเอากล่องที่หนึ่งก่อน
พี่น้อยอ๋อพี่น้อยต้องเรียงเบอร์มา พี่น้อยเป็นคนขายลอตเตอรี่เรียงเบอร์ครับเรียงเบอร์ อ๋อ
ไอออมเอาแต่โฟน13เลยอ่ะออมมีความฝันเหรอลูก
เดี๋ยวหนูไปทำอะไรเขาถึงจะต้องให้เขาถึงจะให้หนู
หนูปาน
นะ หนูปั่น ความชั่วก็มีแต่ความดีไม่ปรากฏ ใครเขาจะให้หนูลูก
อุ้ยมี
โอ้ นี่ครับน่าสนใจครับผมอันนี้ป้ายวงครับผม
ต้องสะท้อนแสงไฟมองไม่เห็น
ไปเอาไปมึงเอาแอมแบนไปตั้งวงเองไป
ไปวงแอม ไปพี่หัวหน้าวงไป
เอ้าว่า
ถึงครูหมูผมฝากของให้ครูหมูและน้องๆนะครับ1ของครูหมูและน้องก้าว2ของพี่ก้างน้องแอมน้องสิริน้องตองน้องหญิงน้องแก้มบุ๋มน้องแก้มเกตน้องออมน้องผักหวานน้องจิ๋ว3ของหนุ่มๆสุดท้ายขอให้ครูหมูและน้องๆมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีงานมีเงินเยอะๆนะครับพี่น้อยยโสธร
ขอบคุณครับ เอ้า
นี่เลยครับ
ว่าไป
ของครูหมูและน้องก้าว
ข้อมูลและน้องก้าวมีอะไรบ้างรีวิวเลยพวกเราเฮ้ยเหมือนเราไม่รีบเลยเหมือนมันมืดแล้วเราไม่รีบกลับบ้านกัน
เหมือนพรุ่งนี้ไม่มีงาน
เหมือนพรุ่งนี้ไม่มีงาน
สาลายครับสาลาย
สาหร่ายครับผม
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเสื้อที่รอมานาน
เอาแล้วโอ้ยโลโก้ โอ้ย
อุ้ย
ไม่อันนี้ของแท้ป่ะเนี่ยของแท้ป่ะน่ะ
เสื้อแมนยูรุ่นใหม่ เสื้อแมนยูรุ่นใหม่โอ้โห
พี่เบงเป็นไงพี่เบงเอาไงมาดิมีเปล่าแบบเนี้ยของแท้มีใส่เปล่า
มี
ของแท้กับก๊อฟ
นี่นะของน้องก้าวเสื้อแขนกล้ามเอ้ย
เฮ้ยของครูแล้วเนี่ยเสื้อแขนกุดเนี่ย โอเค
โอ้ยแล้วก็เมล็ดทานตะวันครับ
อันนี้ของ
ว้าของอันนี้ไม่ใช่ของก้าวไม่ใช่ของคุณหมู ของโปรด
โอ้
ไอ้
กินได้ทั้งครอบครัว
ใส่ไว้ใส่ไว้ อุ้ยชอบอ่ะโชว์หน่อยดิโชว์หน่อย โอ้ดีกว่าโอ้
ไป
เปิดเลยครับ
เปิดเลยเปิดเลย
สวยอยู่นะ
เฮ้ยนั่นมันถุง
ไอ้อบิดาซ่าป่ะน่ะ
โอ้โหเอ้ย โอ้โหชอบมากเลยพี่น้อย
ผ้าสะท้อน
แกว่าถ้าคุณหมูใส่ไปนี้เขาต้องทีมวิวเวอร์ถ้าคุณหมูใส่ไปนี้เขาต้องว้าวกันทั้งโรงเรียนแน่นอนครับขอบคุณพี่น้อยครับผม กำลังตามหาอยู่พอดี
เห็นอะ
ราคาประมาณ 780,000
โอ้ยเพลง780,000อ่ะ
780,000 กีบ
อ๋อกีบ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาอะไร
ถุงน้องออมเหมือนมีกล่องอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
14โอ้ย14
น้องออม อะไรเนี่ย
น้องออมได้เสื้อ
เสื้อครับ
เที่ยวบอดี้โกลบครับผม
บอดี้โกล
ออมลุ้นกล่องออม
เฮ้ยออมกอง <laughs> อ่ะแกะต่ออ่ะไปให้ออมไป เสื้อบอดี้โกลบอันนี้ของใครครับ
น้องกั้งครับน้องกั้ง
น้องกั้งครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเป็นลายสก๊อต
เฮ้ยพี่กั้งเป็นลายพี่กั้ง
โอ้โห
โอ
เก่งสวย้ป่ะ
ย
แจวแจวแจว
ไม่อ่านชื่อผิดเปล่าพี่อ่านชื่อผิดเปล่า
น้องกั้งน้องกั้ง
ให้กั้งไป รีวิวนานไม่ได้
เอาไป
แบตจะหมดของแก้มเกตก็จะเป็นเสื้อของบอดี้โกบนะ
บอดี้โกบเหมือนกัน
แก้มได้ป่ะแก้ม
ครับผม
เฮ้ยแต่สีสวยนะแก้มมันเนี่ย
ให้เขาแกะให้เขาแกะเดี๋ยวครูแพนกล้องไปนะแกะโชว์เองเดี๋ยวครูแพนกล้องไป
อันนี้น้องผักหวาน
ผักหวานนะดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
เอาผักหวาน เฮ้ยผักหวานเหมือนพี่กั้ง
โอ้พี่ถ้าเป็นพี่น้อยก็เรียงคนเลยเรียงตัวเลย
ผักหวานเนี่ย
โอ้ไปส่งไปส่งไปเอาโอ้ว่า
อันนี้ของหญิงครับอันนี้ของหญิงนี่เหมาะกับพี่ตะวันมากเนี่ย
ของหญิง ทำไมอ่ะ
ดูเสื้อเลย
เฮ้ยลายเสือดาวอ่ะแล้ว
เฮ้ยเหมาะไอ้เสื้อนี้สวยชอบครูชอบ
เฮ้ยมันเป็นชุดเดทปะเนี่ยเฮ้ยชุดเดท
เฮ้ยหญิง
ครูชอบขอครูใส่เหอะชอบอะไรเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
ใส่โชว์หน่อยใส่โชว์หน่อย ไม่ป้าชุดนี้สวยวัยรุ่นถ้าวัยรุ่นใส่มันจะดูแบบดูน่ารักเลยแหละ
นี่น้องสิริครับ
เนาะโอ้โห
ชมพูหวานแหววเชียว
เละกูซื้อต่อไว้เสื้อตัวนี้ไหม
เจ๊ของเจ๊อะ
เละ ซื้อต่อ500
โอ้โหเอาทันทีเลย
เอ้ยของฝากเขาไม่ซื้อกันหรอกเขาให้ฟรีมาขอ
น้องตองครับ
ใครนะ
น้องตองครับ
น้องตองได้อะไรครับน้องตอง
ไม่เสื้อครับน่าจะเหมือนหญิงอะ
เฮ้ยเขาไปหาเสื้อสวยๆมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้ยสวยมากเลยเนี่ย
เออสวยอ่ะนี่ทำเองกับมือเนี่ยทำเองกับมือ
ทำเองกับมือ
โอ้ยของพี่แอมนี่กล่องใหญ่สุดเลยเนี่ย
ก็หาอยู่ชื่อพี่แอมอยู่ไหนวะนี่ไง
ของพี่แอมใหญ่สุดเลย
โอ้โหอะไรเนี่ยเลี้ยง
พี่แอมนี่กล่องด้วยพี่แอม
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรเรื่อยไป
เอ๊ะ นี่น่าจะเสื้อกันหนาวครับ
อ้าวเสื้อกันหนาวโอ้อะไรโอ้ในมือ
อาดิดาส ไอแพดครับ
ฮะ
เกินไปเกินไป
โอ้ยตกใจ อ้าวให้แอมไปให้แอมไป
มารับครับ
ค
โอ้ยมีสองอันเลย
วักออกมาแล้วให้แอมไป
โอ้ยดูหน้าดูหน้าครับดูหน้า
นี่ลิซ่าเลยเนี่ย
อัลบั้มลิซ่าอันใหม่
ไปให้
อะไรนะส่งพิซซ่ามา
อันนี้ผมขอนะพี่แอม
อัลบั้มของลิซ่า
อ๋อลิซ่านึกว่าส่งพิซซ่ามา
เอาไปติดรถนะเนี่ย
อ๋อมีชุดด้วยกางเกง
พี่แอมอันนี้ผมไปติดล้อรถนะ
อ๋อเสื้อหรือเปล่าเสื้อ
อ่ะให้เขาไป
เอาไปครับ
เร็วๆไปจะหมดไปจะหมดเร็วๆทำเวลาทำเวลา
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ที่เหลือในกล่องก็เป็นขนมครับ
ที่เหลือโอ้เยอะแยะเลยมีสลงสลายเฮ้ยอันนี้สลายน้องก้าวใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
เฮ้ยผมไม่เคยเห็น
ปาปริกา
แบบเป็นกระปุก
นี่
ยังไม่หมดครับยังไม่หมด
ข้างในอาจจะเป็นแบบขนม
อ้าวเออว่ะ
นูเทลลา
นูเทลล่า
แอนโก
นี่ของใคร
ของแก้มบุ๋มอันเนี้ย
อ่ะไปใส่ชั้นพี่เพลงเอ้ยพี่ช้างอุ้ยของแก้มบุ๋มเหรอ
โอ้แก้มบุ๋มเป็นชุด
อุ้ยเหมาะกับแก้มบุ๋มมากเลยอ่ะเนี้ย
แก้มตัวเนี้ยแพงมาก
กางเกงอันนี้เสื้อ
แก้ม เหมาะกับหนูมากเลยลูกชุดนี้
ที่ 500อะตลาดอะ
พรุ่งนี้ใส่ออกงานเลย
เออแก้มชุดนี้เลยนะ อ่ะแก้มมา
เนี่ย
พรุ่งนี้ใส่ออกงานเลย
อันนี้ของน้องจิ๋วครับ
เฮ้ยมี
ของน้องจิ๋วก็มาครับผม ไปให้น้องจิ๋วไป นี่ชายฉกรรจ์ลังนี้แน่นอน
ลังเถื่อนๆเหมือนยาบ้าเนี่ย
<laughs> จริงๆพี่น้อยหายไปนานมากเลยนึกว่าพี่น้อยหมดใจพวกเราซะแล้วช่วงนี้ แต่ว่าเวลาไลฟ์ทีไรแกก็ดูตลอดนะมีชื่อพี่น้อยยโสธรขึ้นตลอด เดี๋ยว ทำงานก่อน จะกินอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย เอาละครับผมชายฉกรรจ์จะมีหรือไม่
มีถุงห่อเนี่ย
อุ้ย
ถุงแบบกันนะเนี่ย
อันนี้กันน้ำท่วมเนี่ย
วันนี้เลยของคนนี้ก่อนเลยครับน้องพัดครับ
น้องพัดครับผม
โหพัดพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้ใส่เลยนะ
เฮ้ยรองเท้าเหรอ อุ้ยเฮ้ยเรามีรองเท้าลายเดียวกันแล้ว
โคตรสวยพัด
เฮ้ยพี่ก้างของโอ้
อุ้ย
มีที่ภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะ
อ่านว่าอะไรครับเนี่ย
คิมิโนโตะ
โตใครเล่นความรัก อันนี้ใครเนี่ย พี่เพลงครับพี่เพลง
พี่เพลง
ไม่รองเท้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
แล้วเขารู้ไซส์ได้ไงอ่ะ
น่าจะครูเคยส่งหรือเปล่าครับ
ไม่อ่ะ
โอ้น่าจะ
จำไม่ได้
วันนี้41เลยน่ะ
อันนี้ของช้าง
ช้าง
เหมือนกัน ปั๊บ
อันนี้ของปีเตอร์
ปีเตอร์
สีเหมือนกันเลยครับ
โอ้
แต่เหมือนกันหมดเลย
อันนี้ของใคร
พี่ตะวันครับพี่ตะวัน
ตะวัน
สีเหมือนกันหมด
อย่าบอก
อย่าบอกนะ
ไอวีได้สีไอวีได้สี
สีเหมือนพี่เพลงเลยน่าจะเป็นไซส์ใหญ่ผมจะเบอร์อะไรเนี่ยใส่ได้ไหมเนี่ย
คิมิโนโตะมากเลยอ่ะ
44แล้วได้อยู่44
ลองดูลองดู
เดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ใส่ออก
เฮ้ยใครไม่ได้อ่ะมีใครไม่ได้ของบ้าง มีใครไม่ได้ของขอเสียงหน่อย น่าจะได้กันหมดแล้วถ้าจะเจียวจ้าวขนาดนี้
มีพัดยังหล่อ
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยพี่พศครับผมพี่ก้อยพี่พศจากกรุงเทพขอบคุณพี่น้อยยโสธร พี่น้อยยโสธรนี่อยู่เกาหลีอยู่เกาหลี พี่น้อยยโสธรอยู่เกาหลี ปากเกร็ด ปากเกร็ดปากเกร็ดครับผมนนทบุรี โอเคขอบคุณนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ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 
ไปเดินแบบ
ดูรูปหน่อย
โหเสื้อแมนยูชอบอ่ะ ชอบรอบนี้มากสุดเลยกำลังตามหาอยู่พอดี